สวัสดีครับอ้ายรันพันเมืองนะครับมาพร้อมกับสาระดีๆเพื่อพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มีข่าวแจ้งเตือนด่วนนะครับล่าสุดทาง Facebook รองโฆษกรัฐบาลคุณรัชดาธนเลกได้มีการแจ้งเตือนเกี่ยวกับ ลูกชิ้นไก่ยอหมูยอหรือว่าไส้กรอกก็ถือว่าเป็นอาหารที่นิยมบริโภคกันนะครับโดยเฉพาะน้องๆเด็กๆนักเรียนหลังเลิกเรียนนะครับนิยมซื้อมากินกันซึ่ง 14 ยี่ห้อไส้กรอกหมูยอไก่ยอลูกชิ้นอันตรายนะครับที่พี่น้องประชาชนควรที่จะระวังให้มากที่สุดในตอนนี้นะครับหลังจากที่อย.ได้มีการบุกทลายโรงงานไส้กรอกพิษก็เป็นต้นเหตุทำให้เด็กป่วยโดยที่มีการตรวจพบของกลางนะครับหลายยี่ห้อที่ใส่สารไนไตรท์และก็ไนเตรตใช้สำหรับยืดอายุของอาหารหรือว่าสารกันบูดเกินมาตรฐานถึง 30 เท่าซึ่งทางกฎหมายกำหนดให้ใช้ประกอบอาหารได้ไม่เกิน 80 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมของอาหารแต่ว่าของกลางที่ยึดได้นี้มีปริมาณสารกันบูดถึง 2,400 กว่ามิลลิกรัมและ 14 ยี่ห้อดังต่อไปนี้ที่พี่น้องประชาชนไม่ควรที่จะซื้อนำมาบริโภคนะครับก็มีดังต่อไปนี้ 1. ยี่ห้อไส้กรอกเต็งหนึ่ง 2. หมูยอบออุบล 3. หมูยอแม่จันตรี 4. หมูยออู่ลี่เจี้ยน 5. หมูยอภูวดล 6. พรีเมียมหมูยออุบล 7. พรีเมียมไก่ยออุบล 8. หมูยอไก่ยอจอมยุทธ 9. ไก่ยอเศรษฐี 10. ไก่ยอฤทธิ์รสเด็ด 11. ลูกชิ้นสวัสดี 12. ลูกชิ้นบุญปาก 13. ลูกชิ้นหมูบ้านแหลม และก็ 14 888 พรีเมียมยออุบลหนังหมูและเห็นภาพวิธีทำแล้วก็ไม่น่ากินแล้วนะครับก็เป็นสิ่งที่อันตรายมากๆต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะน้องๆหนูๆนักเรียนนะครับ ก็เป็นข่าวที่นำมาแจ้งเตือนมาบอกมากล่าวให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศได้รับทราบกันก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ